สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ54ไว้กันอีกเช่นเคยและผมในคลิปนี้เนี่ยเป็นรถประหยัดน้ำมันนะฮะเครื่องยนต์สันดาปผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะนั่นก็คือรถยนต์เครื่องไฮบริดนั่นเองนะครับเจ้าคันนี้เลย Toyota Camry Hybrid 2.5 HV Navigation นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น Navigation แน่นอนว่าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับออปชันก็อาจจะสู้ตัวพรีเมียมไม่ได้ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบรักษาความปลอดภัยก็มีมาให้ครบๆพร้อมใช้เลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเจ้าคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นรถปีโมเดล 2015 จดทะเบียนในปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 106,000 กิโลราคาจำหน่ายอยู่ที่ 820,000 บาทนะครับผมอุปกรณ์ที่ติดรถมามีคู่มือการใช้นะครับทั้งระบบนำทางนะครับแล้วก็คู่มือการใช้ตัวรถนะครับผมที่เราอ่านกันเป็นประจำนะฮะไม่รู้ว่าท่านอื่นอ่านหรือเปล่าแต่ผมไม่อ่านนะครับไม่รู้ทำไมเนาะแถมมาแต่ไม่เคยอ่านเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะมากนะฮะปีโมเดล 2015 ก็เป็นรุ่น Minor Change แล้วเป็นสีเฉพาะด้วยเป็นสีเฉพาะกลุ่มนะฮะเพราะว่าโมเดลนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามท้องถนนทั่วไปก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะสี silver นะมีสี silver มีสีขาวมีสีดำสีนี้เนี่ยจะเป็นส่วนน้อยมากๆที่คนจะเลือกซื้อกันนะครับแต่ผมมองว่าเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะเรามาดูสภาพโดยรวมของเจ้ารถคันนี้กันนะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพโดยรวมค่อนข้างเรียบร้อยสีสันไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะรอยขนแมวบางๆแทบยังไม่เห็นเลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะฮะไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบคู่นะเป็นไฟสีขาวนะเป็น LED นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงแก้มนะฮะพร้อม Parking Sensor ที่อยู่ตรงกันชนด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ชมนะ เป็นไฟแสงสีขาวนะฮะสวยๆเลยขับกลางคืนเนี่ยระยะแสงไกลมากๆนะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอก parking sensor อยู่ที่กันชนนะฮะการดีไซน์จะเป็นแบบสมัยใหม่แล้วนะครับผมเป็นรุ่น minor change ไอโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยก่อน minor change เนี่ยจะดูโบราณโบราณไปหน่อยนะพอเขาปรับ minor change เปลี่ยนกระจังเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่มันดูสวยขึ้นมันดูลงตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนบางท่านก็ไม่ชอบบางท่านก็ชอบนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมโลโก้สีฟ้านะฮะเป็นโลโก้มีละอองฟ้าๆบ่งบอกว่าคันนี้จะใช้ระบบไฮบริดนะครับผมสภาพสวยๆ โครเมียมเงาๆ สีสันเรียบร้อยมากๆนะฮะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยมานะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้ว พร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับผมยางที่สวมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นยางปีโมเดล 2018 นะครับซีรีส์ยางที่ใส่นะฮะตอนนี้เป็นซีรีส์ 21555 R17 นะครับผมก็เป็นยางที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมานะครับเป็น Primacy ของมิชลินนะครับด้านข้างมือจับประตูตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับพร้อมระบบ Smart Entry เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับการเปิดปิดประตูก็ง่ายๆครับเพียงแค่คุณพกกุญแจติดตัวไว้กดตรงที่รอยหยักตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกรถแต่ถ้าคุณต้องการเปิดแค่เอามือสวมก็ดึงเปิดได้เลยนะครับเป็นระบบที่ไฮเทคมากๆการตกแต่งด้านข้างก็จะมีคิ้วโครเมียมตามขอบกระจกต่างๆทำให้รถมันดูไม่ล้นเกินไปนะครับสีสันสวยงามด้านข้างไม่มีริ้วรอยเลยที่ไม่ดูด้านท้ายนะในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ไม่ต้องบอกอะไรมากเพราะว่ามันไม่มีริ้วรอยอะไรเลยมีกล้องมองหลังมี parking sensor ให้มีทั้งกล้องมีทั้ง parking เลยนะครับเพิ่มความปลอดภัยเต็มที่นะหลอดไฟด้านหลังเนี่ยโคมไฟเป็นโคมไฟตกแต่งด้วยขอบสีฟ้าๆนะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นไฮบริดใช้โคมแบบธรรมดาเป็นหลอดไส้ธรรมดายังไม่ใช่ LED แบบเต็มรูปแบบนะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดานะการ ติดสติกเกอร์ต่างๆก็มี Camry Hybrid นะครับเป็นระบบของเขาเนาะก็ติดมาการตกแต่งชายล่างตรงกันชนก็จะมีโครเมียมพร้อมปลายท่อสแตนเลสมาให้นะครับสีสันเรียบร้อยสีฟ้าสวยๆนะฮะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลยได้ยางสภาพดีๆภายในเรียบร้อยสีสันภายนอกสวยมากๆนะครับคุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนและคันนี้ประกันแบตเตอรี่ของ Toyota เนี่ย10 ปีคันนี้แบตเตอรี่ยังมีประกันอยู่นะจนถึงปี 2025 นะครับตอนนี้ 2020 ใช้งานได้อีก 5 ปีนะครับเคลมฟรีนะครับผมเสียแค่ค่าทำลายแบตหลักพันบาทเท่านั้นเองนะครับต่อไปเรามาดูโครงสร้างและเครื่องยนต์กันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องครับ เรามาดูสภาพเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็เจอเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเพราะคันนี้เป็นรุ่นไฮบริดเนาะทำงาน 2 ระบบเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับโครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงแก้มข้างคันหน้าไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการถอดนะครับหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีรอยพ่นสีทับใหม่นะครับโครงสร้างสวยๆนะครับเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะการทำงานของเขาก็คือเวลาคุณจอดหยุดนิ่งหรือว่าเคลื่อนตัวช้าๆหาที่จอดรถในลานจอดรถจะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับแต่เมื่อคุณเหยียบคันเร่งและขับแบบปกติทั่วไปเครื่องยนต์จะทำงานเป็นหลักนะครับแล้วมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นตัวเสริมกำลังเวลาคุณเร่งแซงเวลาคุณต้องใช้อัตราการเร่งเยอะๆมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมาช่วยเสริมเครื่องยนต์นะฮะทำให้สมรรถนะมันดีขึ้นเวลาเร่งแซงเนาะทีนี้เวลาเราเบรกหรือชะลอรถหรือว่าไม่ได้เหยียบคันเร่งปล่อยรถไหลระบบเขาก็จะทำการหมุนเวียนนะฮะมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมตรงนี้เนี่ยทำให้คันนี้เป็นประหยัดน้ำมันมากๆอัตราการกินน้ำมันของเจ้า Camry Hybrid คันนี้เนี่ยถ้าใช้ในเมืองนะฮะอยู่ที่ประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากๆสำหรับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับเหยียบคันเร่งไม่ได้บ่อยมากนะฮะเหยียบขับเรื่อยๆปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะฮะแค่เสริมกำลังนะครับรักษาความเร็วเอาไว้มันประหยัดน้ำมันเกือบ 20 ต้นๆเลยนะถือว่าโอเคมากสำหรับรถ Camry ไซส์ขนาดนี้ประหยัดน้ำมันมากๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะโครงสร้างด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อในส่วนของด้านข้างนะโครงสร้างสวยๆแน่นอนว่าด้านหน้าด้านท้ายไม่เคยชนด้านข้างก็สวยๆไปเลยนะฮะ ตัวประตูซอกประตูนะครับด้านหน้าด้านข้างนะครับเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะฮะบานประตูบานพับต่างๆไม่เคยมีการแกะโครงสร้างสวยๆไม่เคยมีการพลิกคว่ำไม่เคยมีการชนกระแทกด้านข้างหนักๆนะครับไม่มีนะโครงสร้างสวยๆซอกประตูเดิมๆหัวน็อตไม่เคยถลอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานหลังนะสภาพเดิมๆสวยๆนะครับแล้วภายในเรียบร้อยมากๆนะเดี๋ยวตามไปดูกันทีหลังเนาะ คันนี้โครงสร้างเดิม ซื้อไปไม่ผิดหวังนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถไซส์ใหญ่ๆเป็นรถซีดานนะฮะนั่งสบายๆเดินทางสบายๆเน้นประหยัดน้ำมัน Camry Hybrid คันนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับมาดูบานท้ายกันบ้างนะ นี่ครับในส่วนของบานหลังเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยแผ่นเหล็กเห็นชัดๆนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอนทีนี้ฝากระโปรงท้ายนะฮะ มันเป็นข้อด้อยนิดนึงของตัวไฮบริดนะ เพราะว่าคันนี้มันยังใช้แบตเตอรี่แบบ nickel metal hydride อยู่ ซึ่งมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ ก็ต้องเอาไว้ด้านท้ายแล้วทีเนี้ยเมื่อมาไว้ด้านท้าย พื้นที่การขนสัมภาระคุณก็จะหายไปนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นตุ้มๆก้อนๆนะนี่คือแบตเตอรี่ไฮบริดนะพื้นที่การขนสัมภาระก็จะหายไปนะครับ ก็จุของได้ไม่เยอะเท่าตัวเบนซินธรรมดา แต่ก็แลกมากับความประหยัดน้ำมันความไฮเทคนะครับ หลุมอะไหล่ด้านล่างเนี่ยก็จะมียางอะไหล่เครื่องมือขันล้ออะไรต่างๆ มาให้ครบนะครับ ก็จะมีโฟมนะฮะมีแผ่นโฟมปิดบังสัมภาระเอาไว้นี่คือยางอะไหล่นะเป็นลายล้อแม็กแบบเต็มรูปแบบ คุณสามารถที่จะเอายางอันนี้ไปสวมใส่กับล้อที่มันมีปัญหาแล้วก็ขับได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแบบว่าเป็นล้อฉุกเฉินอะไรพวกนี้ คุณสามารถใช้ยางอันนี้เป็นยางทดแทนได้นะครับ โครงสร้างด้านท้ายเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะฮะ ซื้อไปไม่ผิดหวังคันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะฮะกล้ารับประกันเลย โครงสร้างสวยมากๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าว่ามีฟังก์ชันมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปด้านในครับ เรามาดูในส่วนของภายในเจ้า Camry Hybrid 2.5 HV นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Navigation เป็นรุ่นรองท็อปนะ ปีโมเดล 2015 ราคาอยู่ 820,000 บาท เลขไมล์ 106,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของเบาะคนขับกันก่อนนะ ในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยสภาพเรียบร้อยมากๆนะฮะ ไม่มีแบบรอยยับของหนังเลยนะฮะ คุณดูผ่านกล้องตอนนี้เนี่ยคุณจะไม่เห็นรอยยับไม่เห็นคราบสกปรกเลยนะครับ สภาพสวยมากๆ พร้อมใช้งานทันทีนะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้ว คุณเอาซื้อไปคุณก็ไปใช้งานได้เลยนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ การดีไซน์ก็จะดูทันสมัยหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งสักครู่หนึ่งนะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะฮะ การสตาร์ทก็ง่ายๆ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเองนะ เสียงเครื่องเงียบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการทำงานอยู่นะครับ ระบบต่างๆเนี่ยทำงานและวิทยุระบบปรับอากาศนะครับ คุณสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ขึ้นคำว่า ready ที่หน้าปัดนะ อันนั้นคือบ่งบอกว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานแล้ว ตอนนี้ทำงานอยู่นะ ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามันเลยเงียบมากนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่พวงมาลัยมีอะไรให้เล่นบ้างก็มี multifunction นะฮะ รับสายโทรศัพท์นะครับ การปรับเปลี่ยนข้อมูล MID นะฮะ MID ก็คือ Multi Information Display ก็คือข้อมูลการขับขี่ของเรานั่นแหละนะ ก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆที่หน้าจอตรงนี้นะ เป็นหน้าจอ TFT นะครับ อยู่ตรงกลางหน้าปัดเลยนะ จะมีข้อมูลต่างๆนะว่าเราเปิดประตูอยู่นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานหรือเปล่านะ คุณสามารถที่จะเลือกเปิดได้นะ เนี่ยนะครับสามารถเลือกดูได้ cruise control ทำงานเป็นยังไงบ้าง ระบบการแจ้งเตือนผิดปกติมีอะไรบ้างนะ คุณสามารถที่จะเลือกดูได้ข้อมูลจากตรงนี้เลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอะไรต่างๆ ดูได้นะครับด้านหลังของพวงมาลัยก็จะมีกั้น cruise control มาให้ ซึ่งมันเป็น cruise control แบบธรรมดานะครับ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะฮะ มันเป็น Cruise Control แบบธรรมดา ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise นะฮะ และคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Minor Change แน่นอนว่ามันมีระบบ Blind Spot นะฮะ แจ้งเตือนมุมอับสายตามาให้นะครับ คุณสามารถเปิดและปิดได้นะ มันจะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ Park Sensor Park Sensor ใช่ Park Sensor คุณสามารถที่จะปิดและเปิดได้ถ้ารำคาญเสียงมัน ระบบการลื่นไถลก็สามารถปิดได้เช่นกันนะครับ มีที่พับกระจกไฟฟ้านะ มีแบบออโต้ด้วยเวลาคุณใส่เกียร์ถอย กระจกมันก็จะด้านซ้ายนะมันก็จะพับลงมาเพื่อให้เราดูขอบฟุตบาทนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้เราเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ที่เบาะคนขับเนี่ยยังมีในส่วนของการจดจำตำแหน่งของเบาะด้วยนะฮะ แต่ว่าจดจำตำแหน่งเบาะอย่างเดียวนะ ไม่ได้จดจำกระจกมองข้างนะฮะก็สามารถ memory ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ เพียงกดแค่ one touch นะ เป็นระบบ one touch กดครั้งเดียวมันก็จะลงมาสุด หรือว่ากดขึ้นครั้งเดียวก็จะขึ้นมาสุดเลยนะครับ เป็นแบบออโต้เนาะ ระบบ central lock ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ การตกแต่งก็จะเป็นลายไม้นะฮะ คอนโซลหน้าจะเป็นแบบบุนุ่มนะครับ เป็นแบบบุนุ่มตัดเย็บด้วยด้ายนะฮะ ดูสวยงามดูไฮโซนะครับผม ช่องแอร์เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆเนาะ ตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงกลางฮะ เป็นหน้าจอ Entertainment นะฮะ มีระบบนำทางนะครับ มีระบบนำทาง แต่ตอนนี้ผมเอา SD card ออกอย่ามันหายนะครับ สามารถเล่น DVD ได้ ต่อบลูทูธได้ เล่นเพลงจากโทรศัพท์ผ่านเครื่องเล่นได้นะครับ ของ JBL ด้วยนะ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงติดรถมาเนี่ยเป็นของ JBL นะ เป็นของ JBL นี่มีโลโก้ติดตรงให้ตรงนี้นะครับ ระบบเสียงค่อนข้างดีนะ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบออโต้นะ พร้อมระบบฆ่าเชื้อแบคทีเรีย nanoe นะฮะ คุณสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะ แต่ว่าเปิดไว้ก็ดีนะฮะ มันฆ่าประจุ มันจะปล่อยประจุไฟฟ้ามาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในรถนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดไว้ตลอดเวลาเนาะนะครับ สามารถปรับได้แบบ Dual Zone นะฮะ แรงลมปรับได้แบบซิงเกิลนะครับ สามารถเลือกที่จะปรับไล่ฝ้าหน้าหลังได้ ปกติทั่วไปเป็นแอร์แบบออโต้เนาะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็นการปรับแรงลมที่เบาะนะ เบาะเนี่ยจะมีระบบเบาะเย็น เวลาคุณจอดตากแดดขึ้นรถมาใหม่ๆเนี่ยเบาะมันร้อนใช่ไหมเบาะมันลวกตูด นี่ก็สามารถที่จะไล่ความร้อนจากเบาะก่อนแล้วค่อยขึ้นมานั่งได้นะครับ คุณสามารถเปิดได้เลยม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้ระบบการขับขี่มีให้เลือก 2 โหมดนะฮะ Eco Mode และ EV Mode ถ้า Eco ก็จะเน้นเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฟฟ้าให้มันประหยัดน้ำมันมากที่สุด มันจะคันเร่งมันจะอืดๆหน่อยนะครับ ส่วน EV Mode ก็จะเน้นแบตเตอรี่เป็นหลักใช้จนแบตเตอรี่จะหมดแล้วถึงค่อยตัดมาเป็นเครื่องยนต์เพื่อชาร์จเข้าไป พอชาร์จเข้าไปในระยะหนึ่งนะฮะในแบตเตอรี่มีประจุไฟพอสมควรก็จะมาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีปลั๊ก USB ให้และ AUX นะครับ แล้วก็ปลั๊กชาร์จแบตให้1ตำแหน่งนะ ก็จะมีปลั๊กชาร์จแบตให้ 1ตำแหน่ง แล้วก็ปลั๊ก USB AUX คุณสามารถที่จะมาเลือกเสียบได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของกระจุกกระจิกตรงนี้ การตกแต่งคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบลายไม้นะฮะ ฐานเกียร์ก็จะเป็นสีเทาๆเงาๆนะ เป็นสีเทานะ ไม่ใช่สีดำ เป็นสีเทาเงาๆนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ มีช่องวางแก้วน้ำให้ 2ตำแหน่งนะ เกียร์ตรงนี้เนี่ยเป็นเกียร์ eCVT นะครับ ก็จะมีโหมด B โหมด B Bird เป็นการใช้เครื่องยนต์ปั่นกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่จะหมดคุณมาใส่เกียร์ B ตรงนี้ เครื่องยนต์จะทำงานเป็นหลักนะฮะ เพื่อที่จะปั่นกระแสเข้ามอเตอร์ไฟฟ้าให้เต็มไวที่สุดนะครับ มีเฉพาะในรุ่นไฮบริดเท่านั้น ถ้ารุ่นปกติเกียร์ B จะไม่มีนะครับถัดลงมาจากฐานเกียร์ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบ Wireless Charge คุณเอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยที่มี Wireless Charge วางไว้แล้วกดปุ่มเปิดให้ไฟมันติด มันก็จะชาร์จให้อัตโนมัตินะครับคุณไม่ต้องมาเสียบสายอะไรให้มันรกรุงรังนะครับเป็น wireless charge ตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับตรงกลางตรงนี้นะเป็นที่พักแขนหุ้มด้วยหนังบุนุ่มนะครับในกล่องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่ากล่องมันใหญ่มากๆนะกล่องมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ที่พักแขนเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินหน้าถอยหลังได้นะเป็นแบบ fix นะฮะก็ปิดลงมาเนี่ยก็เลื่อนไม่ได้แล้วนะฮะก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับผมในส่วนของด้านข้างของเบาะคนนั่งข้างเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับได้นะฮะมีปุ่มปรับให้นะครับอันนี้คือมันเหมาะสำหรับเบาะแถวหลังเวลาคุณนั่งโดยสารด้านหลังแล้วต้องการพื้นที่ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะเดินหน้าเบาะอันนี้ได้นะฮะเพียงแค่กดด้านข้างตรงนี้ไม่ต้องเอื้อมมาให้มันวุ่นวายนะฮะก็เอามือกดด้านข้างตรงนี้เบาะมันก็จะเลื่อนนะฮะหรือว่าต้องการที่จะมีพื้นที่เพิ่มอีกก็พับเบาะให้มันพับไปด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มให้มาสำหรับเบาะแถวหลังเนาะโอเคนะครับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีที่ใส่แว่นตาให้นะแล้วก็มีไฟในเก๋งให้ในโซนด้านหน้าที่แต่งหน้าก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะก็สำหรับคุณผู้หญิงเนาะเวลานั่งด้านหน้าเราต้องการแต่งหน้านะก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับโอเค ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับผมพื้นที่การโดยสารเนี่ยมีให้เหลือๆอยู่แล้วนะฮะพื้นที่เพดานพื้นที่ศีรษะหรือว่าเรียกเรา headroom นะครับหรือว่า leg room ด้านตรงขาเนี่ยพื้นที่มีให้เหลือเฟือนะครับนั่งโดยสารสบายๆมีมือจับให้สำหรับคนที่ไม่รู้จะเอามือไว้ไหนนะก็จับมือไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับมีให้ทั้งเบาะด้านซ้ายและด้านขวา มีช่องแอร์ให้นะฮะ จะได้ไม่อึดอัดมากนะครับ ระบบระบายอากาศก็จะดีขึ้นนะครับผม มีม่านบังแดดให้ด้านข้างนะ เป็นแบบใช้มือดึง นี่ มีม่านบังแดดให้ ถ้าต้องการบังแดดก็ดึงขึ้นมาเกี่ยวตะขอแค่นี้นะครับ ม่านด้านหลังก็มี แต่ว่าต้องปรับจากด้านหน้านะ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ ตรงนี้คุณสามารถต้องปรับจากด้านหน้า แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมก็สามารถปรับได้จากที่พักแขนตรงนี้เลย เพราะว่าคันนี้มันไม่ใช่พรีเมียมนะ คันนี้มันเป็นรุ่น Navigation นะครับ ก็จะไม่มีปุ่มปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเฉยๆนะ ที่พักแขนออกแบบมาค่อนข้างดีนะฮะ ฟองน้ำนุ่มมากนะฮะตำแหน่งการวางแขนดีมากๆ แล้วก็ตัวรองนั่งเนี่ย ตัวรองนั่งนะฮะ มันถึงข้อพับเราเลยเนี่ย ตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มไปนะ ผมบอกเลย ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยมันนุ่มมาก มันนุ่มจนย้วยอ่ะ มันนุ่มแบบหลายๆท่านอาจจะชอบนะ แต่สำหรับผมมันยวบไป มันยวบไปนะครับ ถ้านั่งนานๆก็มันจะเมื่อยนิดนึงอ่ะตัวพนักพิงก็ดีนะ ตัวพนักพิงก็ดีนะครับ ด้านท้ายก็จะไม่มีอะไรเยอะแล้ว ก็มีแค่นี้แหละ ก็มีม่านให้ มีช่องแอร์ให้ มีที่พักแขนให้นะครับก็ประมาณนี้ขาเขออะไรก็มีพื้นที่ให้เหลือเฟือ ทีนี้จะมีช่องช่องหนึ่งนะ ผมแนะนำว่าอย่าเอาอะไรไปอุดนะครับ มันจะมีช่องด้านข้างตรงนี้นะไอช่องด้านข้างตรงนี้เนี่ยคุณอย่าเอาอะไรไปอุดนะ มันเป็นช่องระบายอากาศของแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่ป้องกันการ overload หรือว่า overheat ของแบตเตอรี่นะตรงนี้จะเอาลมจากห้องโดยสารเนี่ยที่เป็นลมเย็นน่ะเป็นลมแอร์นะฮะผ่านเข้าไปหล่อเลี้ยงแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังทำให้อุณหภูมิมันไม่ร้อนเกินไปนะครับผมแนะนำว่าอย่าหาตุ๊กตาหรือว่าผ้าห่มไปอุดรูนั้นเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำนะในคู่มือก็มีบอกนะฮะคุณลองไปเปิดอ่านดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Camry 2.5 HV Navigation คันนี้นะครับ บอกเลยว่าออปชันการใช้งานระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะฮะอาจจะสู้ตัวพรีเมียมไม่ได้ในบางจุดเท่านั้นนะ อย่างเช่นตัว Adaptive Cruise นะฮะที่มีเฉพาะในตัวพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตัวที่พนักวางแขนด้านหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มปรับอะไรต่างๆ มาให้นะสำหรับพรีเมียมนะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ แต่มันก็ save ค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 820,000 บาท รถปี 2015 เลขไมล์ 106,000 กิโลเท่านั้นเองนะท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาชมคันจริงได้ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ตั้งอยู่ริมถนนราชพฤกษ์ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยท่านใดที่ยังไม่กดก็กดติดตามเอาไว้นะฮะและสั่นกระดิ่งด้วยนะหรือว่าท่านใดที่กดติดตามแล้วแต่ยังไม่กดสั่นกระดิ่งก็กดซะตอนนี้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ